คุณผู้ชมดูจอยดิครับ เจอพระเอกทีไรจะต้องเป็นแบบเป็นเงาะแงะอยากจะเรียนกอล์ฟอยากจะนู่นนี่ขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ คุณผู้ชมคงจำจอยที่คุณผู้ชมคุ้นเคยได้ใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเป็นคนยังไง บอกตรงดูแล้วเลี่ยนครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปดูเมนูแก้เลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวผมต้องไปจัดการ ยายห้อยซะหน่อย
แม่ ร่วม service โดยเครื่องปรุงอาหารถึงเวลาเข้าครัวดูเมนูเด็ดอีกแล้วค่ะ อร่อยกันวันนี้กับโลโบขอเสนอเมนูของหวานน่าทานอย่างเต้าหวยสาคูนมสด รับรองว่าอร่อยอร่อยแบบที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ ขั้นแรกละลายผงวุ้นกับน้ำแล้วนำขึ้นตั้งไฟจนเดือด คนจนวุ้นละลาย แล้วใส่ลงไปในแม่พิมพ์ ทิ้งไว้ให้เย็น หั่นเป็นสี่เหลี่ยมก็จะได้เนื้อเต้าหวยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานำเม็ดสาคูที่ต้มสุกแล้วใส่ลงในแก้ว เติมนมสด เต้าหวย และตกแต่งด้วยผลไม้ตามชอบค่ะ เพียงแค่นี้เมนูของหวานแบบง่ายๆ ข้ามขั้นตอนที่ยุ่งยากอย่างเต้าหวยสาคูนมสด ก็พร้อมให้ลองชิมความอร่อยแล้วล่ะค่ะ ของหวานสูตรเด็ดอร่อยเสร็จทันใจไป on tour กันต่อ
เช็คหน้าหน่อยนะ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
โห โอเคไหมคะ
เนี่ย เนี่ย
ฮะ
ไปดูแลกันตรงอื่นได้ป่ะคนกำลังจะพัดเนี่ย
ก็ลงเขาร้อนอะทำไมเรา
โอ้ ยเล่นกอล์ฟก็ต้องร้อนสิครับไปตีสนุกในห้องแอร์
แต่ออกอ่ะ ลงอยู่นั่นแหละตีตีก็เหอะลมมันไม่เห็นเรื่องมากเหมือนอเมกเลยเอายังอ่ะ
เนี่ยชึกเลย
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะไปนอกหลุมไฟหน้าดูโลมโลมคะโชว์เลยค่ะเต็มที่เลยนะคะโลม
ยังไงยังไง
โอ้โหมันไม่ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูครับว่าลูกของใครเป็นของใคร
ไหนลูกของเราอยู่ไหนอ่ะ
นี่วัดระยะดูของเราใกล้กว่าด้วย
มันไม่ใกล้กว่า
ของโลมดูดีกว่าทำไมล่ะ โตมาเนี่ยตีไม่เห็นบอกใครเลยอ่ะ
เฮ้ย ดิบลูกทำไมเนี่ย มันมีใบไม้ใบไม้ใบโอ้ยใบไม้ใบไม้โอ้ยโอ้ย
ไปเลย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  และผลของการแข่งขันกอล์ฟก็ออกมาแล้วนะคะโลมชนะไปอย่างใสสะอาดค่ะลอยเก่งที่สุดในโลกเลยค่ะเย้
เย้
เลยนะ เย้
จ้าพนมเก่งกล้าสามารถจ้าทำอะไรดีๆไปหมดเลย
เอางี้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาตีกอล์ฟนะคะหรือว่าสนใจมาพักผ่อนที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะก็สามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก หก หนึ่ง สี่ แปด เก้าค่ะคุยกับโลมดีกว่า
ครับ
เรื่องผลงานบ้างค่ะตีกอล์ฟเห็นฝีมือไปแล้วค่ะนอกจากตอนนี้ละคร
จ้ะ
on อยู่เลยหยกลายเมฆ
หยกลายเมฆไม่รู้ครับรู้ฮะ
อ่า ติดตามผลงานค่ะ
ขอบคุณมากครับตอนนี้ก็มีละครเรื่องหยกลายเมฆอยู่ซึ่งกำลัง
ค่ะ
on air ทุกวันจันทร์อังคาร
สนุกมากๆอ่ะนี่ก็คือ
สนุกแต่ว่าอีกเรื่องเราชอบดาวจรัสฟ้า
มันจบไปนานแล้ว
อ้าวชอบเพราะว่าเห็นพูดภาษาอีสานนี่แสดงว่าพูดได้จริงๆเลยเรื่องมาจากไหนนะตกลงภาษาอีสาน
จริงจริงๆพูดไม่เป็นแบบว่าเรียนในอินเทอร์เน็ตครับ
โอ้
โอ้
พ่อหนุ่ม
สามสี่เดือนก็กว่าจะพูดได้อย่างนี้
บริสุทธิ์
อาจารย์
เราไม่ค่อยได้ตรงไหนหรอก
เอางี้ภาษาอีสานเนี่ยอยากพูดเป็นมานานแล้วสอนอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้ามานั่งทำอะไรตรงนี้
บ้าไม่ได้ข้างในไม่พี่
ป้าซิมาเฮ็ดอย่างอะไรตรงนี้ปากห้อยผมนี่เคยสะดุดปากตัวเองนะ ก็เรียนภาษาอีสานอยู่นี่เราแล้วแล้วเรื่องในข่าวในเรื่องจริงหรือเปล่า
เรื่องข่าวเราไม่มีบอก
เรื่องในข่าวนี่มันอีบอ
ไม่มีไม่ข่าว
มันมีผู้ชายที่มาจีบน่ะแมนบอกบอกก็บอกน้องบอกนึงไงตีกอล์ฟกันแล้วเดินเล่นเขินแล้วนี่หิวเนี่ย
ผมพาไปกินอยู่ที่หนึ่งด้วยเดี๋ยวดูกันว่าจะพาไปกินที่ไหนครับ
โอ้ยใจดีมากๆ